ค่ะ ก็สำหรับลูกค้าหลาย ๆ คนที่เริ่มมาใช้ระบบตัวใหม่ของทาง Smarttrack นะคะ ก็จะมีปัญหาบางก็คือเหมือนจะดูรายงานไม่ได้ จะยกตัวอย่างนะคะ ปึ๊บ สังเกตตรงช่องจากวันที่ถึงวันที่นะคะ ปีที่ใส่มันจะเป็นปีพศ ซึ่งปีพศเนี่ยค่ะจะเข้าดูไม่ได้ เราต้องไปตั้งค่าให้เป็นปีคศ ต้องไปที่การตั้งค่าของตัวเครื่องนะคะ เข้าที่การตั้งค่านะคะ ทั่วไป ภาษาและภูมิภาค เลื่อนลงมาข้างล่างนะคะ จะเห็นคำว่าปฏิทิน ให้เลือกเป็นคริสตศักราช นี่นะคะ มันก็จะกลายเป็นคริสตศักราชแล้ว ทีนี้เรากลับเข้าไปที่ตัวแอป รีเซ็ตปุ๊บ ฟอร์แมตวันที่มันก็จะเปลี่ยนเป็นคศนะคะ พอเปลี่ยนเป็นคศแล้วเราก็ลองกดแสดงข้อมูลการเดินรถ ก็จะแสดงข้อมูลความเร็วแล้วก็ ignition นะคะ อันนี้คือรถส่วนตัวเนาะ ส่วนของลูกค้าที่เป็นรถบรรทุกหรือว่ารถที่สามารถวัดระดับน้ำมันได้ ก็จะมีกราฟที่เป็นแสดงระดับน้ำมันเพิ่มขึ้นมาด้วยอีกอันหนึ่งค่ะ